Who am I? I'm Spiderman.
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมโมโมเดล หายไปกันตั้งนานนะครับผมไม่ได้มาไลฟ์นะครับต้องพูดว่า มาทำคลิปตั้งหลายวันนะครับเพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับของตัวเองนิดนึงนะครับที่แบบสูญเสียสิ่งที่รักบางอย่างก็คือสุนัขของผมไปก็เลยแบบไม่มีกำลังใจในการออกมารีวิวหรือมาโชว์งานเพื่อนๆดูนะครับก็เลยวันนี้ก็พอแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เลยมาอัดคลิปแล้วก็มาทำรายการอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกับการรีวิวอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวงานเก่าหน่อยนะครับแต่ถ้าคนเป็นสาย HOTTOYS หรือสาย Spiderman อาจจะรู้จักเจ้าตัวนี้นั่นเองนั่นก็คือเจ้าแตน ก็คือเจ้า2ตัวนี้ครับคือเจ้า Spiderman ภาค 3 ใน version โทบี้ แม็คไกวร์นั่นเองนะครับในภาค 3 เนี่ยถ้าใครเคยติดตามภาพยนตร์นะครับก็จะเป็น Spiderman ที่กำลังโดนเวนอมนะครับคุมร่างแล้วกลายเป็นร่างสีดำนี้ครับสุดเท่เลยงานนี้เป็นงานถือว่างานเก่ามากนะถ้าคุณย้อนกลับไปเนี่ยแล้วก็บางคนที่เป็น แฟนคลับ Spiderman ก็ควรที่จะมีนะครับเพราะว่าเป็นงานที่แบบก็ไม่เชิงหายากมากนะตอนเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีมั้งแต่อาจจะมีคนปล่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็อีกเรื่องนึงแต่มันก็คงมีคนปล่อยขายอยู่นั่นแหละนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะรีบกล่องมารีวิวให้ดูเลยนะครับนี่ครับเป็นไงบ้างครับกับเจ้ากล่องของ2ตัวนี้ก็อย่างสวยเลยนะเป็นงานเก่าที่แบบกล่องสวยๆเหมือนภาพยนตร์เด๊ะๆเลย อันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวสีแดงกันก่อนนะครับเป็นเริ่มต้นเราก็ต้องเอาสีนี้แน่นอนเพราะสีคลาสสิกของเขาในภาพยนตร์เรื่อง Spiderman นะครับ ของโทบี้ แม็คไกวร์นี่เองโดยส่วนเจ้าตัวนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวชิ้นงานก่อนละกันจะบอกคือข้อเสียของมันผมไม่แน่ใจนะว่า คือซื้อมาครั้งแรกอ่ะ มันจะยืนได้หรือเปล่าแต่เจ้าตัวนี้มันยืนไม่ค่อยได้ครับถ้ายืนมันก็จะล้มนะให้ดู เห็นไหม แล้วก็เลยต้องยืนอย่างนี้นะครับส่วนข้อต่ออย่างอื่นเนี่ยก็ ขยับได้ทุกส่วนเหมือนงาน body ทุกตัวเลยนะ1:6ทุกตัวทำได้หมดนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ ยืดได้ เนื่องจากวัสดุเนี่ยเป็นผ้านะครับมันก็เลยแบบไม่ติดหนังไม่ติดอะไรมากจนเกินไปนะ ข้อเสียในอนาคตก็จริงอันนี้มันก็มีข้อเสียหน่อยๆแล้วล่ะอาจจะสีซีดอะไรเงี้ยตรงชุดสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นทำให้แบบสีจางได้แล้วก็อันนึงที่แบบผมก็เซ็งๆตอนแรกคิดว่ามันจะถอดหัวได้แต่สุดท้ายมันก็ถอดหัวไม่ได้นะครับนี่ถอดหัวไม่ได้มันก็เลยต้องเป็นหน้าอย่างนี้ตลอดเลยจะไปคัสตอมหัว โทบี้ แม็คไกวร์ ไม่ได้แต่มันก็ได้อยู่นะถ้าคุณตัดมันออกมานะมันก็รู้สึกเสียได้ของนิดนึงนะ งานมันก็ แพงอยู่ ก็เลยแบบเป็นอย่างเงี้ยแหละตั้งโชว์ไปเลย ก็สวยดีเห็นไหม นี่ นะครับแล้วคราวนี้ก็ส่วนเป็นตัวกล่องนี้นะครับตัวกล่องสีแดงเนี่ย ก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะเป็นแบบผิวของเจ้าตัวสไปเดอร์สีแดงเนี่ยนะข้างหลังก็จะเป็นรูปอย่างนี้นี่เหมือนในภาพยนตร์เลยใช่ไหมล่ะถ้าใครจำได้นะ แล้วก็จะมีอย่างนี้จะบอกว่ากล่องเขามีขนาดใหญ่กว่ากล่อง1:6ปกติมากนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยเป็นงานรุ่นเก่านะมันก็เลยแบบใหญ่หน่อย ผมจะแกะออกมานะ ตึงพอแกะมาครับก็ ข้างในก็จะเป็นโปสเตอร์อย่างนี้นะ แล้วก็ดึงโปสเตอร์ออกมา เท่ง มาเสร็จก็แปลวไม่มีตัวแล้ว <laughs> เพราะว่าตัวมันอยู่นี่ โอเคนะครับแล้วก็ข้างในผมจะแกะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะทำไมถึงกล่องมันใหญ่ ได้แล้ว มันจะเป็น2ชั้นนะเพราะว่า เนี่ยพอแกะมาชั้นแรกก่อนชั้นแรกก็จะเป็นเอฟเฟกต์พวกนี้นะ ก็ ผมว่ามันมีเอาไว้ใช้แบบ อ้าว แกะออกมาได้เลยนี่ แกะไปเลยแล้วกันเอ้ย แต่ผมว่าขาเขาอ่ะน่าจะขยับได้นะเพราะคู่มือเขียนอยู่ เห็นปะ เห็นไหม มันน่าจะงอได้อยู่แล้วนะ ผมว่านะ ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับสำหรับคนสาย HOTTOYS นะครับ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ครับเป็นขาเป็นหิน เอาไว้ยืนเท่ๆนะครับ นี่ ก็มันสามารถวางกันได้อย่างนี้แหละ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เจ้า Spiderman ตกแต่งกับ Spiderman นะครับจะได้เท่ๆต่อมาก็จะเป็นชุดมือนะครับนี่ ใกล้ๆหน่อย มีชุดมือแล้วก็ใยแมงมุมแค่นี้เอง ใยแมงมุมก็ basic ครับแต่ใยแมงมุมมันก็เหลืองๆหน่อยแล้วนะเนี่ยเห็นปะ ว่ามันเป็นงานเก่าผมเก็บมาตั้งนานแล้วล่ะแต่เพิ่งเอามารีวิวให้ทุกคนดู ก็ประมาณนี้ครับมันไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจากเราจะมาจัดท่าโชว์ให้ดูนะผมก็อาจจะจัดท่าโชว์ให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะของ กล่องที่1นะครับโอเค จบไปแล้วนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ Spiderman 3 นี่นะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเจ้าตัว Spiderman 3 เหมือนกันนะครับแต่เป็นรวมร่างกับ Venom Spiderman 3กับรวมร่างกับ Venom นี่ครับเป็นชุดสีดำนะครับจะบอกกันว่าไอ้ฐานเนี่ยที่ให้มาเนี่ยเขาไม่มาให้นะผมไปหามาใส่เอง จริงๆเขาก็มีฐานมาให้แต่เนี้ยผมไปหาใส่มาเองเฉย ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเราจะดูว่ามันยืนได้ไหมเหมือนกันไหมครับมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะเห็นปะ ก็ได้อยู่แต่มันล้มง่ายเห็นปะ จริงๆอาจจะยืนได้นะแต่มันจะมีการเสื่อมสภาพนิดหน่อยมันก็เลยแบบ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ หรือยังไงใครรู้ยังไงก็บอกผมด้วยแล้วกันนะ นี่ อ้าวถ้าเราไปต่อเลย ในด้านการขยับนะก็ขยับได้เหมือนกันเลยนี่ ทุกอย่างตึ๊บนี่เนื่องจากเป็นชุดผ้านะครับมันก็ออก product พร้อมกันเหมือนกันแต่ข้อดีของเจ้าตัวนี้เคยไหมครับ ที่ดีที่สุดที่ผมชอบที่สุดก็คือ ถอดหัวได้ตึ้ง เห็นไหมทำไมถึงมันดีตรงที่ถอดหัวได้เพราะว่าเราสามารถเอาหัวของใครมาใส่ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะแบบเป็นว่าไอ้คนนู้นเป็น Spiderman คนนี้เป็น Spiderman หรือเอาหัวโทนี่สตาร์คมาใส่ก็ได้นะก็เป็น Spiderman ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้าตัวกล่องอีกนะครับเจ้าตัวกล่องเป็นกล่องสีดำหมดนะครับและข้างหลังก็เหมือนเคยนะครับนี่เป็นกล่อง ก็จะเป็นรูป Spiderman เหมือนกัน นี่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เจ้ากล่องสีดำนี่จะตัวใหญ่กว่าเจ้ากล่องสีแดงหน่อยนะเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ เยอะนิดนึงนี่ดูจากรูปก่อนถ้าใครจำได้ภาพนี้มันจะมีตัวชื่อว่าแซนแมนนะครับหรือว่าเจ้ามนุษย์ทรายนั่นเองนะครับ นี่ เปิดออกมาแล้วก็เหมือนกันเลยครับเห็นไหม นี่ ถือว่าเป็นงานก็แรนะครับถ้าเราชอบมันก็แร ผมก็จะไปหา ก็ไปหามาได้นะครับ ก็ กว่าจะได้กล่องกว่าจะได้อะไรก็ได้นานเหมือนกัน พอเปิดเข้ามานะครับก็ จะเป็นแบบนี้เลย มีเหมือนกันนี่มีใยมีมือนะครับเห็นไหม แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือยังไงเราก็ต้องแกะนะจริงผมยังไม่ได้แกะมันมาเลยอะ ผมได้มาผมเอาแค่เอาตัวสีดำเนี่ยมาตั้งโชว์อย่างเดียว นี้เขามีมาให้ก็คือที่ผมชอบคือหัวโทบี้ แม็คไกวร์นี่ เห็นไหมโฟกัสไหม เป็นไงบ้าง หน้าโหดเลยนะ โดนเวนอมเข้าร่างไปก็เลยหน้าโหดไปหน่อย อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดเราถอดหัวออกปุ๊บ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ ถ้าเราถอดหัวออก ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม นี่ หน้าโมโหด้วย ถ้าเราหัวตัวไหนก็ได้ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะโคตรเท่เลย เห็นปะ แน่ เก็บละ กลับเหมือนเดิม นี่คือข้อดีที่ผมชอบเจ้าตัวสีดำนี้ ถามว่ารุ่นใหม่ๆถอดหัวได้ไหมถอดหัวได้หมดนะครับ มีแค่รุ่นนี้รุ่นใหม่ๆนี่ถอดหัวได้หมดเลยครับ มีแค่รุ่นเก่าสีแดงตัวนี้ตัวเดียวที่ถอดหัวไม่ได้นะครับ ส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นฐานนะครับ นี่ เห็นไหม ทรายแมน แซนแมนนั่นเอง มนุษย์ทรายนะครับของเรา นี่ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่ามันใหญ่ มันจะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่เป็นไงครับทุกคน โอเค การ unbox ครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูดีกว่า ก็ 2 ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ว่าถ้าใครชอบเนี่ย เป็นแฟนคลับ Spiderman ก็ควรมีติดไว้ติดบ้านบ้างนะครับ หรือไม่ก็ควรไปหาดูมาจับเล่นกันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นของที่ต้องมีน่าสะสมจริงๆสำหรับแฟน Spiderman โอเคนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบเนี่ยกดไลค์แล้วกดแชร์นะครับ กดเจ้าไลค์แล้วกดเจ้าแชร์ กดติดตาม กดเจ้าแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ กับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล ไปดูกัน